เบิ่งการตัดนะครับ ระบบการตัดของยันม่านะครับ เดินดีนะครับเดิน อ๋อครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ นี่พามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับยันม่านะครับ ซ่อมเดือนหนึ่งเกี่ยว15 มื้อกะนี่แหละครับรถเกี่ยวนี่ละ ชีวิตรถเกี่ยวนะครับ มาเบิ่งการตัดนะครับ ระบบการตัดของยันม่านะครับ ไหลเลื่อนนะครับแบบแรง นักเบานะครับ เดินดีไรนะครับ เสียงเครื่องนี่เนียบเนียบนะครับเนียน ยกให้ยันม่านะครับ ไปดีกำลังมองหานะครับรถนาเหรียญนาไส้นะครับอีกรถนึงอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ ยันม่านะครับ AW82GV นะครับ นวัตกรรมรถเกี่ยวเขาของยันม่านะครับระบบเกี่ยว หรือว่าคมกริบนะครับ เสียงชักขั้นชักนี่สิบ่ค่อยดังนะครับยันม่า กำลังเครื่องนี่แห้งนะครับ เดินดีนะครับเดิน ลูกเดินทางนี่ บ่ได้เป็นสองรองไผนะครับ นาเกี้ยวนี่ก็เรียงๆนี่ก็มี15 มือนะครับบางหมองอาจจะบ่ถึงนะครับบางหมองอาจจะแค่10 มือนะครับ อาชีพรถเกี่ยวสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับภายในระยะสั้นๆนะครับ ไร่ละ500-600นะครับไร่ละ600-700บางพื้นที่ แล้วแต่พื้นที่นะครับ 100ไร่ก็ได้เงินแล้วนะครับ60,000นะครับ50,000 60,000นะครับ200ไร่นี่เห็นๆนะครับได้เงินแสนแล้ว เป็นอาชีพที่ น่าเล่นน่าลองนะครับแต่ว่า หน้างานนี่อยากสั้นแน่นะครับช่วงเวลาเฮ็ดงานนี่เล็กน้อยนิดหน่อยนะครับถือว่าน้อยนะครับน้อยหลาย ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับอาชีพอื่นๆนะครับ ภายใน เวลาอันน้อยนิดนี่เฮ็ดเงินทำเงินได้เป็นแสนนะครับ แต่ว่ากว่าสิได้ลงเกี่ยวแต่ละ ฤดูกาลนี่ก็ใช้เวลาซ่อมไป พอสมควรนะครับ ดูแลเอาใจใส่หลายนะครับกว่าสิได้ลงเกี่ยว เพื่อสิให้หน้างานเราบ่มีปัญหานะครับ รถเกี่ยวบ้านผมนี่ก็ เริ่มทยอยออกไป หาในนาแล้วนะครับนอกพื้นที่แล้ว ออกไปแล้วครับ2คันนะครับอำเภอนาเยียนะครับอำเภอเดชนะครับ ชุดใบตัดนี่คมกริบนะครับ ตัวรถถือว่าคล่องโตนะครับคันนี้ขยายปาก95นะครับ รถสทเพิ่นนะครับ กำลังแรงม้าก็คือ82นะครับ82แรงม้านะครับแต่ว่า ข้อเสียนี่ก็มีอยู่นะครับข้อเสียคืออุ้มได้หน่อยนะครับ อุ้มได้ประมาณ600โลนะครับ600กว่ากิโลหรือ700นะครับ แล้วแต่น้ำหนักเขานะครับ ถังเก็บเขาเพิ่นเก็บเขาได้หน่อยนะครับ เฮ็ดให้เราเสียเวลามาปล่อยเขาดูนะครับ ไร่หนึ่งแป๊บเดียวนะครับ อันนี้เกือบ2 ไร่นะครับเพิ่นเกี่ยวแป๊บเดียว จังไดขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับผมมาเบิ่งเขามาเบิ่งรถเกี่ยวรถ ไถนะครับ เขามาเบิ่งการทำงานของเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ รถยันม่าร์เนี่ยก็เป็นรถที่นาเรียนอีกรุ่นหนึ่งนะครับความคล่องตัวนะครับ ถ้าให้ได้ลองพิสูจน์แล้วนะครับ เสียงเครื่องครับ นี่เนียนเก็บ เอาครับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับนี่ขอบคุณทุกคนนะครับเขามารับชมครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ขอบคุณชาว YouTube นะครับที่เขามาเบิ่งนะครับเขามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับเอาครับสวัสดีครับ